สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เยื่อหม่องน้ำตราถ้วยทอง อย่างที่กล่าวไว้เมื่อช่วงที่แล้วค่ะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วการทำการเกษตรแบบนาแปลงใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตได้นะคะวันนี้มีตัวอย่างความสำเร็จค่ะของนาแปลงใหญ่ที่จังหวัดสงขลาเกษตรกรที่นี่เขารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็มีการ
ค่ะ อืม
ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะ
โอ้ ค่ะ
แล้วที่สำคัญบำรุงดินด้วยการปลูกพืชปุ๋ยสดอย่างปอเทืองด้วยเขาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะในช่วงของวิถีดินดีกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีโครงสร้างภาคการเกษตรในรูปแบบเกษตรกรรายย่อย อีกทั้งเกษตรกรยังมีพื้นที่ถือครองทางการเกษตรไม่มากประกอบกับลักษณะการผลิตที่เน้นเป็นลักษณะต่างคนต่างทำจึงส่งผลให้เกิดปัญหาด้านรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกร ดังนั้นกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา จึงได้รวมกลุ่มกันทำการเกษตรในรูปแบบของนาแปลงใหญ่เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรในชุมชนตำบลบ้านขาวสามารถลดต้นทุนการผลิตเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านคุณภาพและมาตรฐานข้าวพันธุ์หอมปทุมซึ่งเป็นสินค้าเกษตรของชุมชน โดยตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ตำบลบ้านขาว มีสมาชิกจำนวน110รายพื้นที่เพาะปลูกข้าวรวมจำนวน 2,060 ไร่โดยมีนายโชคดีไล่สามผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลบ้านขาวทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มและมีสถานีพัฒนาที่ดินสงขลาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำส่งเสริมเรื่องการพัฒนาที่ดินรวมถึงเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต
เดิมทีเดียวนะครับตำบลบ้านขาวเนี่ยเป็นเขตพัฒนาที่ดินเดิมอยู่แล้วนะครับเราจึงต้องจำเป็นต้องมาปรับดินนะครับปรับให้มีอินทรีย์วัตถุสูงเราจะใช้ปอเทือง5 กิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็ไถกบนะครับ ส่วนชุดดินที่2ก็มี มันจะมีดิน เปรี้ยวอยู่บางส่วนนะครับทีนี้การจัดการดินตรงนั้นเราก็ ใช้หินปูนบดหรือหินฝุ่นนะครับ อัตราที่ใช้นะครับปกติแล้วก็ใช้ 1,000 กิโลหรือ 1 ตันต่อ 1 ไร่นะครับการเข้ามาช่วยเกษตรกรนะครับในระบบแปลงใหญ่นะครับ เราก็มาช่วยให้เรื่องในการลดต้นทุนอาจจะใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับไร่หนึ่งเราจะใช้ 5 ลิตรนะครับ ปุ๋ยหมักเราจะใช้ใน แปลงที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับเราจะใช้ ก่อนนะครับก่อนที่จะเตรียมดินนะครับในสภาพที่ดินแห้งนะครับ
สำหรับกลยุทธ์ในการบริหารโครงการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ตำบลบ้านขาวนั้น จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่ม โดยมีคณะกรรมการรวมทั้งสิ้น 17 คน อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอระโนดทำหน้าที่เป็นผู้จัดการแปลง ในการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน ทางด้านจุดเด่นและจุดด้อย รวมถึงการให้ความรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่แห่งนี้จะเน้นให้สมาชิกในกลุ่มลดต้นทุนการผลิตมากที่สุด โดยจะให้สมาชิกกลุ่มทำตามความรู้ที่ได้มาจากสถานีพัฒนาที่ดินสงขลา ด้วยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และรณรงค์ให้ปลูกพืชปุ๋ยสดอย่างปอเทือง เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน
ตอนที่ผมเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆนะครับผมก็คืออาชีพทำนานะครับแต่ว่า เวลามีการประชุมปั๊บราคาข้าวตกต่ำนี้ครับชาวบ้านเขาก็พูดว่าราคาข้าวตกต่ำจังอย่างนี้ว่าบังเอิญมันมีนโยบายของรัฐบาลมาพอดีเลยนะครับว่าให้ เกษตรกรทำนาในรูปแบบแปลงใหญ่นะครับ พวกเราก็เลยรวมกลุ่มกันครั้งแรกครับรวมกลุ่มได้แค่66 คนนะครับพื้นที่ 1,300 ไร่นะครับพอปี 59/60 นี่ครับสมาชิก เกษตรกรในหมู่บ้านต้องการจะเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยผมก็เลยเปิดโอกาสให้เข้ามานะครับ สมาชิกทั้งหมดก็เพิ่มเป็น110 ราย พื้นที่ก็ 2,060 ไร่นะครับ แล้วก็มีการ แบ่งหน้าที่กันนะครับประธานกลุ่ม รองประธานคณะกรรมการนี้ ร่วมกันบูรณาการร่วมกันทำงานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ หน่วยงานของราชการมาให้ความรู้การ ทำนาอย่างเงี้ยครับผลประโยชน์ที่ได้รับก็ นั่นแหละครับ เรา ลดต้นทุนการผลิตได้แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้แล้วก็สามารถต่อรองราคากับ ผู้ประกอบการโรงสีได้นะครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็เลยมีนโยบายให้กระทรวงเกษตรนะครับดำเนินการในเรื่องของแปลงใหญ่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการนั้นนะครับ ก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ก็ประสานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรมาให้ความรู้ในเรื่องของด้านวิชาการต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็เราได้ประสานทางหน่วยงานเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับ ก็เพื่อที่จะให้แปลงใหญ่เนี่ย ได้กู้เงินในดอกเบี้ยราคาต่ำเพื่อนำมาเอาเงินก้อนนั้นนะครับ มาบริหารจัดการเป้าหมายแปลงใหญ่ตรงนี้นะครับ คือต้องการลดต้นทุนการผลิต ครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตและผลิตข้าวให้อย่างมีคุณภาพ
ปัจจุบันสถานีพัฒนาที่ดินสงขลาได้เร่งดำเนินการส่งเสริมความรู้ด้านการทำเกษตรแบบแปลงใหญ่ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ โดยการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงของเกษตรกร พร้อมทั้งจัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้ในด้านการปรับปรุงบำรุงดิน การลดต้นทุนการผลิต เพื่อสร้างความเข้มแข็ง และมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสงขลาต่อไป
ก็ถือว่านะคะเป็นการพัฒนาคุณภาพผลผลิตสินค้าเกษตรแปลงใหญ่นะคะให้รับมาตรฐานมากขึ้นที่สำคัญเนี่ยนะคะเป็นการสร้างความเชื่อใจให้กับผู้บริโภคด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะคุณภาพมาตรฐานสำคัญนะคะถ้าเราสามารถรักษาคุณภาพมาตรฐานได้ลดต้นทุนการผลิตได้รายได้มันก็เพิ่มขึ้นเป็นเกษตรกรยุคนี้ก็ต้องยิ้มได้นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าเลยวันจันทร์ถึงศุกร์ช่อง 9 MCOT HD และพุทธนายทีวีนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การรับรองแบบมีส่วนร่วมที่ว่านี้ให้มีการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่เด่นชัด แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่ง มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องใช้ ความอดทนครับในการที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งกลุ่มต่างๆได้ขาดนะครับ แต่สิ่งสำคัญซึ่งเป็นหน้าที่หลักซึ่งผมพยายามจะปลูกเน้นปลูกฝัง และก็เน้นให้กับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เนี่ยได้เข้าใจก็คือ ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เป็นสิ่งที่ทำยากต้องใช้ความอดทน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มต่างๆ ต้องการมากที่สุดก็คือในเรื่องของกำลังใจ